วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญสแตมป์ของหลวงพ่อสุด วัดกาหลงออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยรุ่นเนี้ยเป็นหนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมีการเช่าหาบูชาค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยลูกศิษย์ของท่านนำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ บวกกับว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างน้อย จึงทำให้เหรียญเนี่ยมีราคาแพงมาก จนถึงขนาดที่ว่าแตะหลักหมื่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะต้องมีประมาณ สองหมื่น กว่าเลย แต่ปัจจุบันราคาลดหลั่งลงมาอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆ ไม่เกินนี้อยู่ที่สภาพความสวยนะครับ บางเหรียญอาจจะอยู่หลักพันก็ต้องดูกันไปว่าความสวยความสมบูรณ์เป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ เหรียญนี้จำนวนการจัดสร้างเนี่ยตามประวัติที่เขาบันทึกกันไว้นะครับ ก็คือสร้างแค่ ห้าพัน เหรียญเท่านั้น ถือว่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมือเช่าหาในวงการค่อนข้างมีอย่างจำกัด แล้วตัวตัดความคมชัดอะไรพวกนี้ผมบอกเลยนะ ในจำนวนการจัดสร้างที่มีแค่ ห้าพัน เพราะฉะนั้นตำหนิอะไรหลายอย่างก็มีความคล้ายกัน และรุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแยกบล็อกกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับคนที่จะเข้ามาศึกษาพระเครื่องของหลวงพ่อสุด ผมมองว่าเหรียญนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหรียญที่เล่นง่ายกว่าเหรียญอื่นๆเลย ไม่ต้องจำบล็อกให้เยอะนะครับเนี่ยอันดับแรกดูเหรียญให้คมชัดเป็นการแกะบล็อกสดตรงบริเวณปากของท่านเนี่ยเห็นไหมจะมีร่องรอยที่เกิดจากการแกะบล็อกค่อนข้างจะคมชัดนะครับนะมีร่องรอยให้เห็นชัดเจนพอสมควร แล้วก็บริเวณในตาสังเกตนะครับว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยลักษณะในตาจะไม่เหมือนกันนะ ด้านขวาจะเป็นเม็ดกลมๆมีเส้นแตกอยู่ข้างใน แล้วก็ด้านซ้ายจะมีลักษณะประมาณนี้ นะครับ แต่บริเวณหนังตาขึ้นไปนะครับ ตรงบริเวณคิ้วจะมีเส้นคมๆนะวิ่งอยู่ตามนี้นะลายผมนะครับ คมชัด เป็นธรรมชาติ อันนี้คือลักษณะองค์พระเบื้องต้นนะครับนะส่องให้ดูกันนี่ลวดลายกระหนกคมชัดสวยงาม ตัวตัดรุ่นนี้เป็นตัดแบบหยาบมีฉีกบ้าง ส่วนใหญ่ตัดหยาบแบบนี้ ถ้าตัดในลักษณะแบบนี้นะ โอกาสแท้ก็ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ แท้เลย ถ้าตัดในลักษณะนี้นะ เพราะว่าแบบนี้ปลอมกันไม่ได้ รอยตัดหยาบเนี่ย ถ้าตัดฉีกอาจจะปลอมแปลงได้ แต่ถ้าตัดหยาบแบบนี้ ผมเชื่อว่ายังไงก็ทำไม่ได้นะครับ อ่ะ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวจุดจ่ายตังค์เบื้องต้นกัน จุดจ่ายตังค์เบื้องต้นของเหรียญสแตมป์หลวงพ่อสุดวัดกาหลงมีหลักเกณฑ์การพิจารณาดังต่อไปนี้ อันดับแรกนะครับ อยากให้ดูตรงบริเวณนี้บริเวณไหล่ท่านจะมีเส้นแตกอยู่หนึ่งจุดนะครับ จากบริเวณไหล่ท่านนะ ตรงบริเวณสังคติจะมีขึ้นมาหนึ่งจุดแหลมๆตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้ ตรงบริเวณคิ้วท่านมีเส้นคมๆวิ่งแตกออกมาสองเส้นตรงนี้ สังเกตนะว่าจะค่อนข้างคมเป็นอย่างมาก แล้วก็อีกหนึ่งจุด อันนี้เป็นจุดจ่ายตังค์แบบสากลเลยนะ นำมาให้พิจารณากันก็คือตรงนี้บริเวณหน้าเสือตรงแถวๆนี้จะมีเส้นเสี้ยน มีเส้นเสี้ยนตรงหน้าเสือประมาณนี้ นี่คืออีกหนึ่งจุดนะครับ ต่อมาจุดสุดท้ายนะครับ ดูการแกะบล็อกกระหนกให้เป็นการแกะบล็อกสด มีร่องรอยการแกะบล็อกจากเครื่องมือช่างนะครับ เราดูง่ายเลยนะ มีร่องรอยการแกะบล็อกจากเครื่องมือช่างเห็นไหม ตามนี้เลยนะ แบบนี้จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายเลยว่าเหรียญเนี่ยแท้หรือไม่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดในการดูให้ดูบริเวณด้านหลัง หลังเหรียญรุ่นนี้ก็คือเขาจะมีรอยด้านข้างนะครับ รอยด้านข้างเนี่ยนะครับนะเป็นรอยที่เกิดจากการวาง marking รอยที่เกิดจากการวาง marking เหรียญเนี่ยคือเขาช่างเนี่ยเขากะว่าทำตัวตัดออกมาเนี่ยน่าจะตัดครอบพอดีกับบริเวณขอบ แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือเขามีการตัดเลยจุด marking ออกมา จึงทำให้เกิดเป็นเส้นรอยเงี้ยรอย marking ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะมีนะรอยตามขอบขอบตรงนี้จะมีแบบว่าเรียงกันเป็นระเบียบไม่ใช่แบบว่าเป็นขยักใหญ่ๆนะถ้าเป็นขยักใหญ่ๆนี่คือโอกาสเก๊สูง แล้วก็ด้านหลังจุดสุดท้ายนะครับก็คือดูตัวหนังสือนะครับให้เป็นธรรมชาติเรียงกันสวยงามนะครับเห็นไหมบางตัวหนังสือนะครับมีเส้นเสี้ยนข้างในคำว่ากาหลงเห็นไหมแบบนี้นี่คือดูง่ายนะครับวิธีที่ผมแนะนำนี่คือนำไปใช้ในการดูเหรียญรุ่นนี้ได้นะแล้วก็มีเนื้อเกินตรงนี้ส่วนใหญ่จะมีนะแล้วก็เนื้อเกินตรงนี้อีกหนึ่งจุดส่วนใหญ่จะมีก็ถือว่านำเหรียญหลักอีกหนึ่งเหรียญของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงมาให้ชมกันเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมที่ราคาเล่นหาหลักหมื่นถือว่านานๆทีจะมีเหรียญแบบนี้มาให้ชมกันใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้หรือใครจะแบ่งให้เช่าบูชาก็ยินดีเช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ